เข้าสู่เรื่องราวสุดน่าอัศจรรย์แห่งดินแดนอาหรับ ตำนานความรักสุดอมตะ และนี่คืออลาดิน
อีน้องลักบ่โออ้ายไปกะ
ข้าเปล่านะ
ทะเลาะอะไรกันอยู่จ๊ะ
ก็อีน้องนี่แหละกะลักบ่โออ้ายไปไหน
ข้าไม่ได้ขโมยสักหน่อย เจ้าใส่ร้ายข้า
ไว้ใจข้าไหม อ่ะ เอากำไลนี่ไปแทน และข้าก็ขอโทษแทนนางด้วย
โออีกาเหมาะขนาดนู้ โอ้อ๋อ มาห้าละออนมูนี่เดียมหาเห็นละ
แล้วกำไลข้าล่ะ
ไม่ต้องห่วง นี่ไงกำไลของเจ้า
นี่เจ้า
ข้าอลาดิน
เงียบนะอาบู ข้าต่างหากอลาดิน
ข้า แจสมิน ข้าต้องไปแล้ว พอดีมีนัดดูตัวกับผู้บ่าว <laughs> อย่าหลังข้า ข้าต้องไปจริงๆ
เดี๋ยวสิ
นี่สินะเพชรในตมของข้า ทหาร จับตัว จับมันสิ มาจับข้าทำไม ไอ้พวกโง่
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยข้า
เห็นนี่ไหม ดูสิ อะไรอยู่ในมือของข้า
อาบู ปล่อยอาบูเดี๋ยวนี้ เจ้าต้องการอะไร
พูดได้หรอ ข้าต้องการเจ้า ข้าอยากให้เจ้าเข้าไปในถ้ำนั่น แล้วเอาตะเกียงวิเศษออกมาให้ข้า แล้วข้าจะให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ รวมถึงเจ้านี่ด้วย
ข้าตกลง ไหนตะเกียงวิเศษ ข้าเห็นแต่กาต้มน้ำ เช็ดหน่อยละกัน
จะต้องเต้นจะต้องเต้น เฮฮันเลฮันเลวังกาเฮฮันเลฮันเลวังกา โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย มานี่เดี๋ยวแม่จะโชว์ ฮ่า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 เจ้าช่วยข้า ข้าจะให้พรเจ้าสามข้อ
น้อยจังพี่เบา
เอางั้นก็ไม่ต้องเอาละไหมพรอ่ะ เจ้าก็รีบขอสักทีสิโว้ยทำจะถล่มแล้ว
งั้นข้าขอให้พาเราออกไปจากที่นี่ และพาอาบูมาหาข้าที
ตามปรารถนา เฮฮันเลฮันเลวังกา เป็นไง คอร์ดของข้าเลิศไหม วาย ทู เค เวอร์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 
เลิศเวอร์ แต่ข้าอยากไปหาเจ้าของกำไลนี่ ข้าอยากไปแบบยิ่งใหญ่ เอาแบบเจ้าหญิงจำข้าไม่มีวันลืมเลย
ได้ งั้นเราไปหาเจ้าหญิงกันเลย
แล้วเราจะไปยังไงล่ะ
ก็เจ้านี่ไงล่ะ เอาก็เข้าไปสิ จะกลัวอะไรอีก มาขนาดนี้แล้วรีบขึ้นไปเลยค่ะ รีบเข้าไปเลยค่ะ
มันไม่พออ่ะ
ได้ งั้นเดี๋ยวเจอเลย
หลบซะให้ห่างขอเส้นทางถอยไปเร็วเข้าหลีกให้เราพาพระเอกหน้าใหม่รีบเลยใครมาก่อนได้เห็นก่อนมัวช้าใหญ่เล่า นั่นไงพ่อเนื้อทองตีฉาบรถต้องใครใครจะต้องรักเขา โออาลีเลิศล้ำเหลือที่อาลีอาบาบวา จงให้เกียรติเขาแล้วรีบคุกเข่านำเสียโดยดี ตั้งใจสำรวมให้งดงามต้อนรับและคำนับสลาม แล้วตามชื่นชมริ้วขบวนที่ควรคู่ศักดิ์ศรี โออาลีกลางสุชาตรีอาลีอาบาบวาหนุ่มเซ็กได้สู้ได้สบายง่ายซะเต็มที ฝูงมาพวกมาไล่ตามจับกองโจรร้อยคนเพราะมีดาบใครจัดการกว่าสเราเจ้าชายอาลี นี่นะเราอู หายากในหลักพันที่เขาเลี้ยงดูเอาทุกคนช่วยร้องกันหน่อย
นี่คนสวย
อะไรคนเจ้าชู้
บอกว่าข้าเจ้าชู้นี่ใครมาเป็นชู้ข้าเหรอ
มามา
ไปขี่พรมเล่นกันไหม
ฮะเจ้าเนี่ยเหรอ
ไว้ใจข้าไหม
เธอจะพบโลกใบใหม่ สวยสดใสสว่างพรางตา นานแค่ไหนกันที่ร้างราปล่อยใจปรารถนาสักที เธอจะได้เห็นมากมาย ภาพหลากหลายล้วนแปลกเหลือใจ บินลอดเลี้ยวลอยลิ้วเหนือไกลเหาะเหินไปบนพรมอย่างนี้ โลกใหม่สวยงาม ตื่นตาเร้าใจกว่าที่เคยมอง ไม่ต้องฟังเสียงผู้ใด คอยชี้ทางไป ดับฝันในใจที่รำร้อง
โลกใหม่สวยงามสุขใสพรางตากว่าที่เคยเจอ แต่พอบินสูงลอยเด่นก็รู้ชัดเจน ตอนนี้ฉันได้มาเห็นโลกใหม่กับเธอ วันนี้ข้ามีความสุขมาก ไว้เจอกันใหม่นะ
เจ้า นี่ที่ของข้า
อลาดิน หนีไป
ในที่สุดข้าก็ได้มันมาครอบครอง
พ่อ พ่อคะ พ่อไปห้ามเขาสิคะ ไปสิ พ่ออย่าไปหยอง พ่อเป็นถึงสุลต่านเชียวนะ
ลูกก็ไปคนเดียวก่ะ ป้อยังบ่ใค่ต๋ายเตื้อ
ฉันไม่ขอนิ่งเฉยใครหากล้าเงียบเสียงฉัน จะสู้ทั้งมาคงคู่กัน รู้แค่เพียงไม่มีวันเงียบเสียงไป เงียบเสียง
ไปปาก
จะเอาอะไรก็พูดมาดิก็พูดมาดีจะเอาอะไรก็พูดมา
ข้าขอให้ข้าได้เป็นสุลต่าน
ตามประสงค์ เฮฮัลเลฮัลเลวัง
แต่เจ้าก็ยังเป็นรองจินนี่อยู่ดีป่ะ
งั้นข้าขอเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกทั้งใบ
ตามประสงค์ เฮฮัลเลฮัลเลวัง
ไม่ ไม่นะ ไม่
ตอนนี้พ่อเห็นความสามารถในตัวลูกแล้วนะ จัสมิน พ่อจะให้ลูกขึ้นเป็นสุลต่าน พ่อเชื่อใจลูกนะ
พ่อพูดจริงเหรอ ข้ารักพ่อนะ
หมดหน้าที่ของข้าแล้ว
หยุดนะ ไอ้หัวขโมย
อะไรของเจ้า เหลินหวัง
ก็เจ้าขโมยหัวใจของข้า ข้าจะขโมยสมุเจ้า แค่เธอช่วยบอกกับฉัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆห้าทับสี่ด้วยค่ะ
โอ้ยเป็นการแสดงที่ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะจินนี่ใช่ไหมคะพี่โมเม
ใช่แล้วละค่ะ